อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลาซัยยิดินามุฮัมมัด ร็อบบิชเราะห์ลี ศอดรี วะยัสซิรลี อัมรี วะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานี ยัฟกะฮู กอลี ขอความสลามัต ความเราะห์มัต ความบารอกัตจงประสบแด่นักเรียนตลอดจนถึงผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับ สำหรับรายวิชาฟิกฮ์ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ เราจะเรียนเรื่องของซากสัตว์นะครับ เลือดและสุรา ซากสัตว์นะครับเขาว่ายังไงครับ ปลาและตั๊กแตนนี่นะครับ ไม่ได้อยู่ในจำพวกซากสัตว์ที่ศาสนาห้ามนะครับ อิสลามได้ยกเว้นปลาและปลาวาฬและสัตว์ทะเลอื่นๆนะครับ ออกจากประเภทซากสัตว์ที่ศาสนาห้ามนะครับ ขณะที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถูกถามเกี่ยวกับทะเลนะครับ ท่านได้ตอบว่า น้ำทะเลสะอาดและสัตว์ทะเลที่ตายนั้นฮาลาลเป็นที่อนุมัติ หมายถึงว่านะครับ ปลาเนี่ยนะครับ ถึงแม้จะตายแล้วเป็นซากสัตว์แต่ศาสนาอนุญาตให้รับประทานได้นะครับ อัลลอฮฺตะอาลานะครับทรงกล่าวว่าการล่าสัตว์ทะเลเป็นที่อนุมัติ แก่พวกท่านและอาหารของมันอัลมาอิดะห์อายะห์ที่ 96 นะครับ ท่านอุมัรได้อธิบายคำว่าการล่าสัตว์ทะเลในที่นี้หมายถึงสัตว์ทะเลทุกชนิดที่ถูกกล่าว และคำว่าอาหารของมันหมายถึงสิ่งที่ทะเลคายออกมานะครับ ส่วนอิบนุอับบาสกล่าวว่าอาหารของมันก็คือสัตว์ทะเลที่ตาย สัตว์จำพวกตั๊กแตนก็ได้รับการยกเว้นไม่เข้าอยู่ในอาหารประเภทซากสัตว์ด้วย ท่านศาสดาได้อนุญาตให้กินสัตว์จำพวกตั๊กแตนที่ตายแล้วนะครับ นอกจากนี้เนื้อสัตว์ต้องห้ามที่กล่าวมาแล้วศาสนายังห้ามสุรานะครับ สิ่งที่ทำให้มึนเมาและทำให้ขาดสติทุกประเภท ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตาม และห้ามนำมาเป็นส่วนผสมในอาหารนะครับ ในการปรุงอาหารนะครับ วัตถุดิบที่จะนำมาปรุงอาหารจะต้องเป็นสิ่งที่สะอาดตามบัญญัติศาสนานะครับ จะต้องผ่านการล้างเอานายิสออกนะครับ สิ่งที่ศาสนาถือว่าเป็นสิ่งสกปรกนี้ออกไปให้หมดก่อนนะครับ และผ่านกระบวนการปรุงที่สะอาดและถูกต้องนะครับ ถ้าหากเป็นเนื้อสัตว์ต้องเป็นการเชือดที่ถูกต้องตามบัญญัติศาสนานะครับ และต้องผ่านการล้างอย่างถูกวิธีตามบัญญัติศาสนานะครับ แบบฝึกหัดคำสั่งให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ไม่ถูกต้องนะครับ 1. สัตว์ที่ตายเองรับประทานได้หรือไม่เพราะเหตุใด 2. สัตว์ใดบ้างที่ศาสนานะครับ อนุญาตให้รับประทานได้หลังจากมันตายไปแล้วนะครับ 3นะครับเหตุผลที่ห้ามรับประทานซากสัตว์มีหลายประการด้วยกันนะครับ จงบอกมา2ประการนะครับ 4สิ่งแรกของอาหารต้องห้ามที่อัลกุรอานกล่าวถึงคืออะไรครับ 5อัลลอฮฺตะอาลาทรงสอนมนุษย์ให้มีความเมตตากรุณาต่อสัตว์อย่างไรบ้าง 6อัลลอฮฺตะอาลาทรงห้ามดื่มสุราเพราะเหตุใดนะครับ ขอนักเรียนทุกคนนะครับทำความเข้าใจนะครับ และก็ทำแบบฝึกหัดนะครับ ให้ครบทุกข้อด้วยนะครับ ขอให้พวกเราทุกคนได้รับความโชคดีทั้งในโลกดุนยานี้และโลกหน้าโลกอาคิเราะห์และพ้นจากภัยบาลาต่างๆนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์